สวัสดีครับ ผมมาติโม host ของคุณที่จะสรุปเนื้อหาทางแยกต่างๆในเควส Hangout กัน และในวันนี้เรากลับมาพบกับเธออีกแล้ว สาวใช้ประจำกองกลุ่มอัศวินแห่งเมืองมอนสเตดโนเอล ในตอนนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องช่วงที่ 2 ของเธอนะครับ จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมกันเลยดีกว่า เนื้อเรื่องจะเริ่มด้วยที่เราเลิกสนใจตามหาข้อมูลพี่น้องที่พลัดพรากจากกันไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาแวะจีบสาวที่ห้องสมุดกัน และแล้วเราก็ได้พบเธอโนเอล เราจะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกับเธอ จนจะได้ใจความที่ว่าโนเอลกำลังเตรียมสอบอยู่ เพื่อจะเป็นอัศวินประจำเมือง ซึ่งในการสอบครั้งนี้จะจัดในอีกครึ่งปี เธอค่อนข้างกังวลใจมากกับเรื่องนี้ทำให้เรามีตัวเลือก 2 ตัวเลือก 3 ทางแยกด้วยกัน ในตัวเลือกแรกก็จะเป็นลองเปลี่ยนสถานที่เพื่อผ่อนคลายดูดีไหมกับ 2 อย่าเอาแต่หนีและเผชิญหน้ากับความกดดันนั้นไปเลย ในตัวเลือกข้อ 2 นี้ก็จะมีอีก2ตัวเลือกแยกออกไปนะครับ แต่ขอสรุปในเรื่องของข้อ 1 ก่อนละกัน ลองเปลี่ยนสถานที่เพื่อผ่อนคลายก่อนดีไหม ตัวโนเอลจะนึกถึงสถานที่ที่อยู่ในเมืองมอนสเตดอย่างเดียว แต่ว่าเรานั้นที่อยากพาโนเอลไปเดทจึงชวนเธอไปเที่ยวที่เมืองหลีเย่เพื่อที่เธอจะได้ประสบการณ์ใหม่ที่สามารถอาจช่วยเธอกับการสอบได้ ว่าแล้วเราก็กดวาร์ปข้ามเมืองมาที่หลีเย่เลย ในช่วงนี้ถ้าเกิดไม่อยากให้หัวใจโนเอลลดก็อย่าไปแซวเธอมากเรื่องที่ว่าตอนนี้เธอเป็นอัศวินแล้ว โนเอลไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เราจะพาโนเอลไปเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่น ก็น่าจะค่อนข้างเกี่ยวข้องกับการสอบเป็นอัศวินของเธอได้ เราจะเริ่มจากการพาเธอไปร้านอาหารวานมิน พาโนเอลไปกินของแซ่บๆ หลังจากโนเอลกินของแซ่บๆเสร็จ เธอก็อยากไปดูร้านตีเหล็ก ซึ่งเราก็จะพาไป ในระหว่างการชมดาบของเมืองหลี่เย่นั้นจู่ๆก็มีกขคมาขัด หลังจากหมดธุระกับเด็กคนนั้น โนเอลจะให้เราตัดสินใจว่าเราจะพาเธอไปที่ไหนต่อ ซึ่ง2ตัวเลือกนี้ก็จะนำพาไปสู่2ฉากจบ ได้แก่ 1 ไปที่ท่าเรือ ไม่แน่นะ อาจจะได้คำชี้แนะจากทหาร กับ 2 ไปเที่ยวกันก่อนแล้วค่อยสำรวจต่อ ขอเริ่มด้วยข้อแรกนะครับ ไปที่ท่าเรือ เราจะได้พบกับทหารนายหนึ่ง ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาได้รับหน้าที่ให้ตามจับกลุ่มโจร ซึ่งดูเหมือนว่ากลุ่มโจรพวกนั้นจะหนีเข้าเมืองมอนสเตด ทหารคนนี้จึงอยากได้อัศวินแห่งเมืองมอนสเตดมาเป็นพยานในการจับกุม อ๋อแต่จริงสิ เราเองก็เป็นอัศวินผู้มีเกียรติแห่งเมืองมอนสเตดนี่นา แสดงว่าเราสามารถรับหน้าที่นี้ได้ ซึ่งทหารนายนี้ก็ดูตกใจไม่น้อยเลย เพราะจริงๆแล้วสถานะของเราในเมืองหลีเย่ก็เป็นแขกผู้ทรงเกียรติ แถมเพิ่งมารู้ด้วยว่าเขาเองก็เป็นอัศวินที่ผู้มีเกียรติแห่งเมืองมอนสเตดผู้ที่ปกป้องหลีเย่จากเทพไส้เดือนน้ำโบราณนั้น ไงมาช่วยเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ นั่นสิผมเองก็ประหลาดใจเหมือนกันที่เห็นว่ามีคนเกรงใจเราบ้างเนี่ย แต่นายทหารคนนี้ไม่ต้องคิดมากหรอกครับ ปกติแล้วอัศวินผู้มีเกียรติคนนี้ก็ส่งเบคอนทุกวันจันทร์อยู่แล้ว เราต้องทำตัวใจกว้างเพราะว่าวันนี้เราพาโนเอลมาเที่ยว จึงไม่ปฏิเสธคำขอของทหารรายนี้ ในภารกิจครั้งนี้โนเอลกับเรามีหน้าที่เป็นแค่พยาน แต่ถ้าเกิดพวกโจรหลุดออกมาได้ เราก็จำเป็นต้องจัดการช่วยทหารรายนี้เหมือนกัน ซึ่งโนเอลขออาสาลุยเดี่ยวจัดการโจรพวกนั้นคนเดียว
As you wish. Then leave it all to me.
หลังจาก Noelle เก็บ Rampage ได้ก็จบภารกิจ หลังจากจบภารกิจ Noelle จะอยากไปอีกที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเธอต้องการเราไปเป็นเพื่อนด้วย Noelle อยากจะมาลองดื่มชาที่เมืองหลี่เย่ เพราะเธอเห็นพวกอัศวินดื่มชากันอยู่บ่อยๆ และเราก็ได้พูดคุยกับ Noelle ซึ่งตอนนี้ทำให้ Noelle ค่อนข้างมีความมั่นใจในการสอบมากขึ้นแล้ว
Oh, let's come back to Liyue again. After my exam is over.
ย้อนกลับมาที่ร้านตีเหล็ก ในตัวเลือกที่ว่าเราไปเที่ยวกันต่อ แล้วค่อยสำรวจ เรากับ Noelle จะมาที่ร้าน Third Round Knockout ตอนนี้ดูเหมือนว่าเทียนคนเล่านิยายค่อนข้างหมดมุกกับการเล่าเรื่องของเขาแล้ว เทียนที่ได้เห็น Noelle จึงมีความสนใจและขอ Noelle มาเป็นแรงบันดาลใจในการทำเรื่องเล่าใหม่ของเทียน หลังจากที่เทียนเก็บข้อมูลจาก Noelle เสร็จ เรากับ Noelle ก็จะได้ไปฟังเรื่องเล่าของเทียน ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องเล่าของเทียนค่อนข้างใส่สีตีไข่ จนฟังดูแล้วมันกลายเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเกินจริง ในขณะนั้นผู้ฟังที่กำลังฟังเทียนอยู่ก็ได้สังเกตเห็น Noelle ที่ค่อนข้างคล้ายเรื่องเล่าจากเทียนที่เล่ามา แน่นอนว่าผู้ฟังต้องการลายเซ็นของ Noelle มาก เราจึงรีบพา Noelle ออกจากพื้นที่ก่อนที่สถานการณ์จะวุ่นวาย
A legend from the moment she set foot in Liyue. Tales of the adventures of the Maid Knight would be talked about for hundreds of generations. Stay tuned for the next chapter.
ตอนนี้ในส่วนของข้อแรก ลองเปลี่ยนสถานที่เพื่อคลายเครียดกันหน่อย ก็จบลงแล้ว ต่อมาในตัวเลือกข้อ 2 อย่าเอาแต่หนีเผชิญหน้ากับความกดดันไปเลย จะมีตัวเลือกเป็น 2 ทางแยกนะครับ ก็คือ ลองเข้าร่วมการทดสอบดูจะได้ชินกับ 2 ลองจินตนาการว่าสอบผ่านดูสิ เริ่มด้วยตัวเลือกในข้อแรกก่อน Noelle จะถามว่าและเราจะสอบรายการอะไรดี เราจะแนะนำว่าให้เธอไปลองสอบวัดระดับของกิลด์นักผจญภัยดู เราจึงพา Noelle ไปหาแคสเตียน แคสเตียนจะบอกว่ามีแค่สมาชิกกิลด์เท่านั้นที่จะสอบวัดระดับได้ แต่เธอแนะนำว่าให้ลองไปหาหัวหน้ากิลด์ไซรัสดู อาจจะพอช่วยอะไรเราได้บ้าง ในตรงนี้ก็สามารถแบ่งได้เป็น 2 ฉากจบนะครับ นั่นก็คือทำบททดสอบของไซรัสที่สร้างขึ้นให้ได้แบบไร้ที่ติ กับแบบผ่านเฉยๆ ซึ่งผมขอจะแนะนำวิธีการสอบแบบไร้ที่ติก่อนนะครับ โดยในการสอบครั้งนี้จะแบ่งเป็น 3 ช่วงก็คือความรู้ การทำอาหารและการต่อสู้ ในช่วงแรกในส่วนของความรู้ให้เราตอบดอกวินเวลอยู่ทางบนซ้าย โรสอยู่ล่างขวา และแมรี่จิวารี่อยู่ซ้ายล่าง ในส่วนของอาหารก็ให้เลือกตอบเป็นสเต็ก และในส่วนของการต่อสู้ก็ให้รีบๆฆ่ามอนให้สำเร็จ ถ้าเกิดว่าทำสมบูรณ์แบบแล้วไซรัสจะดีใจมากเลยที่ Noelle จะมาเข้ากิลด์ผจญภัย แต่จริงๆแล้ว Noelle ไม่ได้พูดสักคำเลยว่าจะมาอยู่ที่กิลด์ แต่ไซรัสก็จะตีเนียน พยายามให้ Noelle เข้ากิลด์ให้ได้ เราจึงจับมือ Noelle และรีบพาตัว Noelle ออกมาจากเนื้อมือของไซรัส
We need your help!
Ooh, well, if my assistance is required. Oh, okay. Oh, sorry, Mr. Cyrus. Maybe next time.
แต่ถ้าเกิดเราทำคะแนนพลาดบางส่วน แต่ก็ยังผ่าน Noelle ก็จะเข้าสู่โหมดคนวิกลจริต Noelle นั้นต้องการความสมบูรณ์แบบมากๆ จึงได้ขอตัวลาไปที่ห้องสมุดก่อน เพื่อหาความรู้เพิ่มเติม หลังจากที่เราตามเธอไปห้องสมุดแล้ว ตรงนี้จะมี achievement นะครับ ให้เราทำการกดสำรวจหนังสือที่อยู่ตรงหน้านี้ และเราจะได้ achievement นี้มา สภาพ Noelle ตอนนี้ก็เป็นสภาพของคนกำลังฝืนสังขารตัวเอง เพื่อเตรียมตัวพร้อมกับการสอบที่สมบูรณ์แบบ
<sighs> It looks like every second I have between now and my exam is going to count. Preparation.
งั้นกลับมาที่หัวข้อลองจินตนาการว่าสอบผ่านดูแล้วบ้างล่ะ เราจะแนะนำว่าให้เธอลองเปรียบเทียบกับตัวประกอบเอมเบอร์ดู Noelle จึงคิดว่านี่เป็นความคิดที่ดี จึงอยากลองสร้างตุ๊กตาระเบิดแบบเอมเบอร์ดูบ้าง หลังจากที่รวบรวมวัสดุและสร้างอุปกรณ์เสร็จแล้ว แต่ตุ๊กตาตัวนี้ไม่สามารถหลอกล่อมอนได้เลย เอ๊ะ แต่นั่นก็เหมือนตุ๊กตาของเอมเบอร์ดีไม่ใช่เหรอ อ๋อ แต่ว่าตุ๊กตาที่ Noelle สร้างนั้นมันไม่ระเบิด โอเค โอเค ก็ยังไม่เหมือนอยู่ Noelle จะเศร้ามากเลยที่เธอไม่สามารถทำเหมือนอัศวินเอมเบอร์ได้ เราจึงปลอบใจเธอว่างั้นลองสมมุติเป็นคนอื่นดูสิ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น2ตัวเลือกที่นำไปสู่2ฉากจบ นั่นก็คือเปรียบเทียบเป็นจีน หรือไม่ก็สมมุติเป็นเคย่า ถ้าเกิดเลือกจีน เรากับ Noelle ก็จะไปสำรวจดูว่าชาวเมืองต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม และเราก็เจอกับเจ้าของร้านขายของที่ระลึก เธอได้ทำแว่นของเธอหาย เธอต้องการให้มีคนตามหาขโมย เราจึงเสนอให้ความช่วยเหลือกับเธอ หลังจากการตามสืบข้อมูลคนร้าย เราก็ได้เจอคนร้ายในที่สุด นั่นก็คือนกที่แอบคาบแว่นตาไปนั่นเอง
We found it!
หลังจากที่เอาแว่นตามาคืนได้แล้ว Noelle จะคิดขึ้นได้ว่า เธอไม่จำเป็นต้องเหมือนใครหรอก หรือว่าจะต้องกังวลเรื่องความหล้มเหลว ขอแค่เพียงในการสอบครั้งหน้าทำให้ดีกว่าตัวเธอในครั้งที่แล้วก็พอ
Yes, there's no need to become someone else, nor worry about failing. As long as I perform better in my next exam than in my previous one, then one day I will become a knight that I can be proud of.
Probably not the best.
แต่ถ้าเลือกเคย่า Noelle ก็จะนึกถึงว่าเวลาเคย่าตามหาข้อมูลนั้น ส่วนใหญ่เคย่าก็จะตามหาข้อมูลที่ร้านเหล้า Noelle ก็จะลองขอทำตามดูบ้าง แต่พอมาถึงร้านเหล้านั้นก็ถูกบาร์เทนเดอร์วานให้ช่วยงานร้านเหล้าจนเธอไม่สามารถสืบข้อมูลได้
<sighs> Payne ordered two more deaths after noon over the course of the night.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Noelle ตอนที่ 2 ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กด sub กันได้สำหรับคลิปถัดไปก็คงเป็นเนื้อเรื่อง Hangout ของเดียวหน้า ตอนนี้ patch 1.5 ก็มากันแล้วเป็นไงกันบ้างครับ มีใครลองสร้างบ้านกันแล้วบ้าง เลือกทำเลอะไรกันไปบ้าง ส่วนของผมเลือกภูเขา ก็ต้องดูต่อไปนะว่าระบบสร้างบ้านนั้นจะไปได้ไกลถึงไหน แต่เอาเถอะวันนี้ก็คงมีแค่นี้แหละครับมาติโมกับ WagonZ Studio ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ